โอเคครับก็กลับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับไปผมเดียร์Manosukนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดู ขาตั้งกล้องนะครับผม มี พี่คนหนึ่งนะครับผมขอผมว่ารีวิวขาตั้งกล้องหน่อยนะครับผม ก็จัดไปเลยครับผมก็จะพาไปดูนะครับผมไปดูขา
ตั้งกล้องนะครับ
ครับผม งบ1 บาทนะครับผม นี่ครับผมก็จะเอารูปขึ้นให้นะครับเป็นกล้องผมนะครับผม จะพาไปดูเลยนะครับผม ก็ อุปกรณ์การทำของผมนะครับก็มีขวดน้ำใส่ดินนะครับผมก็เชือกฟาง ไม้ไผ่นะครับผม แล้วก็ ไม้เคียฟ้านะครับผม ก็โอเคนะครับทุกคนก็ไปดู กันเลยนะครับผม นี่นะครับทุกคนก็เป็นขาตั้งกล้องนะครับผม นี่นะครับผม ขาตั้งกล้องนะครับผม เป็นขาตั้งกล้อง ที่ผมถ่ายวิดีโอตั้งแต่เริ่มแรกนะครับผม นี่นะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับเป็นโทรศัพท์นะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับผม รูปโทรศัพท์นะครับผม เหมือนกับคนถือให้เลยนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับผมเป็นวิดีโอภายในกล้องนะครับผม ก็โอเคนะครับผม คมชัดนะครับผม เหมือนกับคนถือกล้องให้ด้วยนะครับผมโอเคนะครับทุกคนก็เป็นไงบ้างนะครับ สำหรับขาตั้งกล้องนะครับผม ถ้าอยากให้ผมทำนะครับผม ถ่ายการทำนะครับผมก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมก็ โอเคนะครับทุกคนก็จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับผมอย่าลืมกดติดตามกด Like กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม สวัสดีครับผม